อีกเพียงหนึ่งสะพานเท่านั้น เราก็แซบอยู่ เอ่อ ถ้าส่ง Under the Sea ส่งอะไรมาตอนนี้ก็อาจจะ action ไม่ได้นะ มันใกล้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ในแมปบอกว่าอีกสี่นาทีครับ สี่นาทีจะถึงว่า ว้าวโอ้ พี่เขาเซียนมาก ตาแห้งหมดแล้วตอนนี้ เราก็ไม่ได้เอาแว่นมาแอคซะด้วย อุ้ย ยูเทิร์นแล้วก็ถึงแล้วทุกคน เราถึงอย่างสวัสดิภาพนะครับ ใส่หมวกกันน็อกเรียบร้อย ไม่ต้องห่วงฮะ หมวกมันไม่น็อกหรอกครับ เพราะว่าคนน็อก เขาเรียกว่าใส่หมวกในหมวกครับ ต้องห่วงนะ ผมเก่งที่สุดในโลก ข้างหน้านี่ถึงแล้ว นี่ข้างหน้านี่ถึงแล้วครับ วันนี้ไม่ได้ขับรถไปครับ เพราะว่า กินข้าวนานมาก เอาจนอิ่ม ทำไมผมมองไม่เห็นหน้าตัวเอง เออ เดี๋ยวเลี้ยวข้างหน้านี้เลยครับ ว้าวถึงแล้วนะทุกคน โคตรจะเก๋ ใช่ครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจอดตรงนู้นเลย ในร่มๆก็ได้ครับ ว้าวถึงแล้วนะครับจอดตรงนี้เลยครับ โอ้มาลึกซะด้วย <laughs> แป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยถึงแล้วนะคน
ร้อยครับหมวก จ่ายตังค์แล้ว
ได้ครับ อ๋ออ่ะจ่ายแล้วเหรอครับ
จ่ายแล้ว
มันไปจ่ายตอนไหนครับ
ไม่รู้สิมันปั่นมันเป็นไอ้
อ๋อเป็นตัดบัตรเหรอครับ
จ่ายแล้วจ่ายแล้วคือสีฟ้านี่จ่ายแล้ว
อ๋อขอบคุณครับอ๋อหมวกแป๊บนึงครับ
ถ้าขึ้นถ้าไม่ถ้าไม่ขึ้นสีฟ้ามันจะมันจะต้องเป็นเงินสดหรือขาวอย่างเดียว
เกือบลืมคืนหมวกขอบคุณครับ
อ่า คุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
น่าจะตัดบัตรอ่ะ น่าจะตัดบัตรอยู่ที่เคยใช้อยู่อ่ะ
ตัดบัตรใช่ไหมครับ
บัตรมันผูกไว้
ผมใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เลย
ฮะ
ผมใช้ไม่ค่อยเป็นครับก็เลยไม่รู้
บัตรมันผูกกับอะไรอยู่สักอย่างแล้วหนูจ่ายผ่านแอปไม่รู้
ได้ครับขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยครับ ถึงแล้วจ้า Dance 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 ยี่ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหกินกันอร่อยเลยนะฮะ สวัสดีฮะสวัสดีฮะ และแล้วเราก็ถึง Disfungo Concert นะ ครับผมเราต้องมาซ้อมกันละ เอาเป็นว่า อะไรอ่ะ มันไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมเล่นไม่เป็นน่ะทุกคน เย่ โอเค ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึง คอนเสิร์ตละ ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้เต้นหลายปีนะฮะ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะทำได้ โอเค ถึงแล้วครับ ไม่มีอะไรมากนอกจากให้ดูผมนั่งมอไซค์นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรา เจอกันใหม่เอ้ยเดี๋ยวผมใส่รองทงรองเท้าแล้วก็ซื้อนงซื้อน้ำ แล้วก็เอ่อ นี่เอาเอามงเอาไมค์มาซ้อมเนี่ยนี่ เอามงเอาไมค์มาซ้อมนะฮะ นะฮะ เออ ก่อนซ้อมต้องทาลิปก่อน เดี๋ยวไม่เลิศ ทาตัวเดียวได้ไงพี่เอิร์ธสอนมาต้องหลายๆอัน นะ หลายๆอันเนี่ยทำให้ฉ่ำ แล้วก็มีข้างในด้วย โอ้โหซ้อมปากฉ่ำ เลิศ ฉีดน้ำหอมกัน เดี๋ยวไม่หอมนะฮะ เอ่อ ภูมิแพ้กินแล้ว ยาแก้ภูมิแพ้กินแล้วนะฮะ เอ่อ ยาแก้ภูมิแพ้เรียบร้อย อ่ะใส่ถุงเท้ากัน นี่คือเวลาสุดท้าย ในจังหวะนี้นะฮะโอ๊ยคันจมูก ที่เราจะได้พูดคุยพบปะประชาชนทั้งหลาย ประสงค์นิกรชาวแมะ นะฮะ เดี๋ยวใครอยากเจอกันนะครับผมก็มาเจอได้ที่ เอ่อ ดิสฟังโก้คอนเสิร์ต เต็มที่แน่นอน ใจจริงอยากจัดสักเย็นๆแต่ว่ากลัวเรื่องการเดินทางของหลายๆคนแต่ผมกลัวว่าผมเสียงไม่มา ตอนบ่ายๆเพราะว่า เราอ้าปากตอนหลับมันทำให้แสบคอ ต้องคูลดาวน์นิดนึง นะฮะ เวลาหลับมันจะ เอ่อเงี้ยมันทำให้แสบคอไงแล้วแบบ ตื่นไปเต้นไปร้องเงี้ยมันจะไม่ไหวเอาเด็ ใจก็อยากจะจัดเย็นๆแต่กลัวเดินทางไม่ไหวกัน ไม่เป็นไรสู้สู้ไปเลย ก่อนวันคอนต้องหาแบบสกอตเทปปิดปาก ก่อนนอนอะไม่งั้นไม่ได้ ครับ ลืมไปนึกว่าอยู่บ้าน ใส่แมสนอนไปเลยนะฮะโอเคซื้อบัตรได้ที่ Event Pop นะครับผมหรือเข้าไปดูในอ่า ใน Hashtag ใน X นะครับ Disfungo Concert อ่า ตอนนี้เหลืออีกแค่ บัตร ราคาสุดท้ายครับผมก็คือบัตรราคา สามพัน นะครับตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบกว่าใบยี่สิบนิดๆนะฮะ หากคุณจะมาเป็นหนึ่งในยี่สิบกว่านะครับผมคุณก็จะได้ดูผมร้องเพลง แล้วก็ ไม่รู้ว่าวันนั้นจะอ้าปากแสบคอหรือเปล่าแต่ว่าจะทำให้ดีที่สุด เพราะตอนหลับเราก็ control ไม่ได้เนาะ มัน บางทีมันอ้าปากมันอะไรมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ซื้อบัตรให้พี่หน่อยบอกโอ้ย ผมยัง ผมยังนั่งวินอยู่เลยเนี่ย ตัดตัดบัตรด้วยตอนนี้ ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน แป๊บ ไม่ใช่นะฮะหนูทำได้อยู่แล้วนะฮะ <coughs> ไม่ร้องไห้นะเศร้า เศร้ากี่โมง นะฮะ โอเคเราจริงๆคือเมื่อคืนอ่ะ ผมมารู้ว่าวันนี้ต้องมีซ้อม ผมก็เลย ชีวิตนี้ไม่เคยใส่บัตรลงไปใน ในแอปไหนเลย คือไม่เคยใส่บัตรลงไปในแอปไหนเลยแต่ว่าเหมือนกับ เมื่อคืนอยากสั่งล่วงหน้าเอออยากสั่งล่วงหน้าผมก็เลยแบบ ลองใส่บัตรลงไปไม่ไม่คิดว่ามันจะมาตัดบัตรตอนตอนนี้ด้วยไง เราก็ไม่รู้ อะไรอะ Handsome more than you อะไรมึง เออใครจะหล่อก็หล่อไปนะฮะกูน่ารัก กิ้ง ผมไม่สนใจหรอกนะครับผม ไม่หล่อแข่งกับใครหรอกนะฮะ เพราะว่าเป็นตัวของตัวเองไม่มีใครเหมือนนะฮะโทษที <coughs> คนแต่ละคนไม่มีใครเหมือนกันนะฮะไม่มีใครดีกว่าใครครับ อยู่ที่คนมองครับอยู่ที่คนชอบ ถ้า mindset ยังเอาตัวเองเอาคนอื่นไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะฮะกลับไปซ่อม mindset ตัวเองแล้วค่อยมาคุยกันครับผมเออกูไม่หล่อแต่กูน่ารัก
ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่พี่แบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไลฟ์อยู่นี่ชวนคนมาซื้อบัตรพี่แบงค์
เอาเอาเลยตามสบาย
เออถูกต้องนี่เมื่อกี้พี่แบงค์นะครับผม
ไม่เป็นไรมีห้องข้างบนไหมแอร์เย็น
นี่เดี๋ยวก็ขึ้นไปซ้อมแล้วพี่แบงค์
อ๋อโอเคได้
ใกล้แล้วฮะ พี่แบงค์พี่แบงค์ ใช่ พี่แบงค์เป็นคน อ่าดูซ้อมทุกเพลงให้นะครับก็สดชื่น เพราะจริงๆแล้วเต้นกับ เอ บี ไฟว์ มาตั้งแต่ Spark ก็เริ่มเต้นกับพี่แบงค์แล้ว เออ <coughs> สปาร์คนี่คือแบบ พอเริ่มเต้นโอ้โหตอนนั้นเต้นไม่เป็นเลยแต่ว่าเนี่ยแหละที่ออกมาได้แบบดูดีอ่ะก็จะเป็น พี่แบงค์ดูแลอยู่นะฮะแล้วก็พี่ๆก็ตั้งใจสอบกันมากนะฮะ วันที่ห้า on ปกติไหม อันนี้ผมตอบให้ไม่ได้ฮะผมไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่อะไรผมไม่รู้ นะฮะ เดี๋ยวจะไปซ้อมแล้วทุกคนเขาลุกแล้ว นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ Disfungo Concert นะครับผม เจอกัน บ๊ายบาย เดี๋ยวถ้ามี feel เดี๋ยว ไลฟ์ตอนนั่งมอเตอร์ไซค์กลับนะฮะ บ๊ายบายครับ นี่เขาลุกกันหมดแล้ว เหลือแต่ผมคนเดียวเนี่ยที่ยังไม่ลุกนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่อู้ เพราะว่าเราไม่ใช่คนเหนือแห่อะไรวะ <laughs> ซ้อมกันทุกคนพูดไปเรื่อยเยอะแล้ว เอามันดีๆบ้างขายหล่อขายเท่ขายแอคขายน่ารักขายอะไรว่า อืมเห็นไหมเนี่ยเขาขึ้นไปกันหมดแล้วเห็นไหม อุ้ย ขนาดแดนเซอร์ยังเซ็กซี่ดูแบบดูเซงเซ็งเสียงเฮ้ย ยำเธอใส่เอวใส่เอวนะฮะเจอเดี๋ยวเจอกันนะครับผมใน Disfungo Concert นะครับ <laughs> พูดไปเรื่อยจริงๆบ๊ายบาย